สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใครกันเนี่ย
น้องปานค่ะ
น้องปานเหรอคะโอ้โหทำอะไรอยู่คะ
กำลังจะเป็นแม่ค้าค่ะ
เป็นแม่ค้า ขายของเหรอคะ
ขายกับข้าวค่ะ
ขายกับข้าวเหรอคะ โอ้โห แต่ว่า เอ๊ะ เฮ้ย เฮ้ยมันมันอยู่ในน้ำอ่ะ เป็นร้านขายของในน้ำเหรอ โอ้โห
ค่ะ
ตื่นเต้นน่ะ ดูดิ น้ำล้อมรอบเลยเนี่ย โอ้โห นี่อาหารสดเหรอคะเนี่ย
ค่ะ
โอ้โห มีอะไรมั่งเนี่ย
มีถั่วฝักยาวแล้วก็มีไข่แล้วก็มีเป็น
กระเทียมเหรอโอ้โห
กระเทียมแล้วก็มะเขือเทศค่ะแล้วก็
มีมะเขือเทศ
มีไอติม
โอ้มีหอมแดงด้วยนะคะ มีไอติ
มีไอติม
ม มีอะไรอีกอะ
แล้วก็มีข้าวโพดค่ะ
ข้าวโพด โอ้โห
แล้วก็มีไอติมอีกอันนึง
มีกาแฟด้วยนะ
มีไอติมโคนกับมีไอติมโคนกับไอติมถ้วยค่ะ
อ๋อ ไอติมโคน ไอติมถ้วยนะ นี่กาแฟนะเนี่ย
แล้วก็ แล้วก็มีขนมปังด้วย
ขนมปังเหรอคะ
แล้วก็มีแฮมเบอร์เกอร์ด้วยค่ะ
โอ้มีแฮมเบอร์เกอร์ด้วยเหรอ
แล้วก็มีมะม่วง
อุ้ย โอ้โห มีมะม่วงขายด้วยอ่ะ โอ้โห
ไส้กรอก
ไส้กรอก
แล้วก็น้ำโค้ก
นี่ น้ำโค้ก โอ้โห
แล้วก็น้ำแอปเปิ้ลน้ำส้มแล้วก็
โอ้โห ของเยอะจริงๆเลยอ่ะ
กับข้าว
งั้นต้องสั่งหน่อยละงั้นอยากกินแฮมเบอร์เกอร์ ทำยังไงเนี่ย
แฮมเบอร์เกอ ร์
โอ้
ขอหยิบอันนี้มาก่อน
แฮมเบอร์เกอร์ไส้เอ่อใส่ผักใส่เนื้อด้วยนะ
โอเคค่ะ
โอ้โห ร้านนี้แบบสุดยอดเลยเนี่ย อยู่ในน้ำ อลังการงานสร้าง ท่าทางจะเย็นสบาย โห ทำไงคะแฮมเบอร์เกอร์ อือหือ อย่างนี้นะคะ กินได้เลยไหมคะ โอ้โห โอ้ โห พี่ๆเขาดูคงจะอิ่มแล้วนะจ๊ะ
ขายกับข้าวจ้าขายกับข้าวจ้า
ขายกับข้าวเหรอคะ
แม่ค้ามีอะไรบ้างอ้าว
โอ้ลูกค้ามาแล้ว
แม่ค้ามีอะไรบ้าง
ลูกค้าใครคะเนี่ย
อ๋อพี่แชมป์
มี
ลูกค้าพี่แชมป์นี่เองนะคะ
ครับผม
มีเป็นถั่วฝักยาวกับไข่แล้วก็มีทุกอย่าง
อ๋อ งั้นเดี๋ยวเอารถเข็นเลยดีกว่าเนาะ
โอ้ช้อปปิ้งช้อปปิ้งน้องมีรถเข็น
ช้อปปิ้ง อือฮึ
โอ้โห
งั้นก็เอานี่เลยกระเทียมกันแดกคิวล่า
ชอบเลย โอ้กระเทียม <laughs> แต่คิวล่านะคะ
เอาไว้กันแดกคิวล่า ต่อมาก็เป็นน้ำแอปเปิลแล้วกัน
โอ้โหนะแอปเปิ้ล
อืม อ่ะฮะอ่ะสองชิ้นนี้กี่บาท
สิบบาท
อ๋อสิบบาทอะไรห้าบาท
เป็นไงบ้างคะเมื่อกี้ไปร้านน้องปานมาพี่แชมป์
ก็ดีครับผม แล้วเขาบอกว่าร้านน้องปานมีบริการส่งที่ด้วยนะครับผม
เหรอ
ใช่เดี๋ยวผมจะโกนไปดีกว่าเขามีหูทิพย์
<laughs> มีหูทิพย์เลยเหรอคะ
น้องปานขอแฮมเบอร์เกอร์ เค้กแล้วก็ไอศครีม
โอ้โห เล่นอย่างนี้เลยใช่ไหมคะเดี๋ยวต้องไปดูที่ร้านหน่อยล่ะเขาได้ยินจริงหรือเปล่า
ใช่เขามีหูทิพย์ อือฮึ
เอ้าได้ยินไหมคะเมื่อกี้พี่แชมป์ก็สั่งอะไรคะสั่งอะไรบ้างคะ
ได้ยินค่ะ เขาสั่งเป็นเค้กแล้วก็ไอศครีมแล้วก็แฮมเบอร์เกอร์
โอ้โหจำแม่นได้ยินน่ะ
ผักหรือว่าเป็นเนื้อบ้างจ๊ะ
เอ อเอาแฮมเบอร์เกอร์ผักหรือเนื้ออะไรคะคุณลูกค้า
เอาเนื้อสองผักหนึ่ง
เอาเนื้อสองผักหนึ่งเออ
เนื้อสองผักหนึ่ง
เออเนื้อสองผักหนึ่งนะไงยังไงเนื้อสองผักหนึ่ง โอ้โห นี่ต้อง double double เนื้อเลยใช่ไหม อ๋อ แล้วอะไรอีกโอ้ร้านลอยค่ะร้านลอยลอยไปในน้ำแล้วจะไปส่งไงคะน้องปาน ฮะไปส่งไงคะ เอ้า
เอาแฮมเบอร์เกอร์ตกน้ำ
ส่งอย่างเงี้ยเหรอคะโอ้โหแล้วเก็บมากินต่อค่ะโอ้โห โคตรหมดเลยค่ะ จะถึงลูกค้าไหมคะวันนี้ เอาเก็บก่อนค่ะเก็บก่อนเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาอันใหม่ค่ะเอาใหม่ค่ะไปทำใหม่เลยค่ะบริการยังไงเนี่ยตกแล้วไม่กินเอาไปล้างก่อนนะคะ
ล้างก่อน
เราต้องสงสัยต้องเดินไปแล้วค่ะลอยน้ำไปไม่ได้แล้วค่ะคุณแม่ค้า เอาทำใหม่ค่ะทำใหม่ค่ะ
อย่าเอาไอติมจุ่มน้ำก่อน
ไอติมจุ่มน้ำไหมคะ
เพราะว่าจะจะแบบว่านึกบอกกันหมด
ลดความอร่อย <laughs> ร้านนี้ก็ดีนะมีบริการส่งถึงที่นะแล้วร้านก็หมุนอยู่ตลอดเวลาสามร้อยหกสิบองศาจ้า <laughs> เมื่อกี้อยู่ด้านนี้นะหมุนอีกด้านนี้แล้วเอาไปโอ้ไอติมไอติม แล้วก็อะไรนะแฮมเบอร์เกอร์ โอเค โอ้โหลูกค้านี่ก็สั่งอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยหยิบไม่ถูกเลยเนี่ย เอาเอาเอา <laughs> น่าสงสารนะคะร้านนี้
สั่งแยกไหมเนี่ย
ไม่อะร้านมันหมุนค่ะจับของไม่ได้ค่ะ
อ๋อ
เออเอาเอา เอาเอาเอาแล้วเอามือพันละวันแล้วเอาหยิบไม่ถูกแล้วเอาเอายังไงดียังไงดีนะเนี่ยยังไงดีนะเนี่ยจะเอายังไงเนี่ย เอา <laughs> ร้านถอยร้านถอยไปเรื่อยๆนะ
เอาสิบมุมแล้วร้าน ยังไม่ได้ของเลยตอนนี้ต้องไปรับเองแล้วงานนี้
ยังไม่ได้ของกินเลยฮะโอ้โห
ใช่ เฮ้ยน้องปาน
จะไปยังไงล่ะเนี่ย โอ้ย <laughs> คือแม่ค้า
เอา
คุณมารับอะไรของคุณเนี่ย คุณมารับของอะไรเนี่ยโอ้ย
โอ้ย
โอ้ยจัดการเลยค่ะ
โอ้ยนี่
เออร้านพังเลยบอกดิเอาหนีแล้ว คุณลูกค้าทำร้านพังเลยเออจัดการเลยดึงหูเลย
โอ้ ย
แย่มากๆเลยคุณลูกค้าคนนี้โอ้ยตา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 ย
โอ้ยพอแล้ว
ทำร้านหนูพัง
อ้าว
เอ้
อ้า
ย
ป้า
ทำร้านพังค่ะโดนแม่ค้าจัดการไปเรียบร้อยแล้วอ่ะ
ป้า โอ้ ยช่วยด้วยว้าย
หนีหนีหนี
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดแชร์กดไลค์ด้วยนะคะ แล้วเราวันนี้ขอน้องปานขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะโอ้ยจัดการคุณลูกค้าค่ะ
อ้า ว หนี
หนีแล้วร้านพังหมดเลยอ่ะโห